คุณ ฟอลลิ่งเรน คุณเรนนี่เออที่บ้านฝนตกไหมครับ ดูดรอ ทน คลาย จังหวะดูดจังหวะอัด จังหวะระเบิดจังหวะคลาย ก็คือเครื่องยนต์สี่จังหวะ ดูดรอทนคลายแล้วฟังคลิปนี้รู้สึก ตอน ดูดแรกๆเย็นที่ลำคอ เข้าใจได้ ต่อได้ดูดแล้วมันก็วิ่งขึ้นหัว วิ่งขึ้นหัวฟังให้ดีนะ นั่นน่ะมันล้างมันล้างหัวลุงจะเรียกว่าล้างหลุมดำ โอเคไหม ส่วนไตเติ้ลแมนเนี่ยกลุ่มคอรสก็บอกว่ามันไปล้างบอท โอเคไหมตรงกันนะล้าง คุณ ฟอลลิ่งเรน คุณเรนนี่เออที่บ้านฝนตกไหมครับ ดูดรอ ทน คลาย จังหวะดูดจังหวะอัด จังหวะระเบิดจังหวะคลาย ก็คือเครื่องยนต์สี่จังหวะ ดูดรอทนคลายแล้วฟังคลิปนี้รู้สึก ตอน ดูดแรกๆเย็นที่ลำคอ เข้าใจได้ ต่อได้ดูดแล้วมันก็วิ่งขึ้นหัว วิ่งขึ้นหัวฟังให้ดีนะ นั่นน่ะมันล้างมันล้างหัวลุงจะเรียกว่าล้างหลุมดำ โอเคไหม ส่วนไตเติ้ลแมนเนี่ยกลุ่มคอรสก็บอกว่ามันไปล้างบอท โอเคไหมตรงกันนะล้าง